สวัสดีครับท่านสมาชิกที่ติดตามผม อ.ดำรงนะครับผมนะ คลิปวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของเดือนธันวาคมนะครับผมนะ ก็คลิปที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาก็ไปเข้าตัวรองนะครับผมนะ เข้าตัวรอง ก็เสียดายอยู่เหมือนกันครับ จะมาเข้าตัวนี้นะครับผมนะ มาเข้า 58 ตัวนี้ ก็ถือว่า 10 ชุด ก็คือไม่ตกหล่นนะครับผมนะ ผมก็เคยบอกว่าถ้า 18 ชุด เอ้ย 16 ชุดนี่มันจะอยู่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 95 นะครับผมนะ 95% คือที่จะมา แต่ถ้า 10 ชุดก็ประมาณ 90% ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับผมนะ ก็สำหรับสมาชิกในกลุ่มก็จะลงให้อยู่ ตั้งแต่แรกๆ ที่หวยออกเลยนะครับผมนะ ตั้งแต่แรกๆ ที่หวยออกเลย จะเป็นตัวนี้นะครับผมนะ จะเน้นให้สมาชิกตัวนี้ ก็รองก็ตัวนี้ นี่ตัวรอง เพราะว่า 2 นี่ดับนะครับผมนะ เน้นให้สมาชิก แต่ในรอบสุดท้ายผมจะตัดแค่ตัวนี้ให้ลงใน YouTube ก็เสียดายอยู่นะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าก็ใครที่ติดตามก็ยังมีโชคมีลาภกันอยู่นะครับผมนะ ขอให้สมาชิกรู้ว่านี่คือเป็นแนวทาง สำหรับอีกสูตรหนึ่งก็ท่านย้อนไปดูนะครับผมนะ ย้อนไปดูสูตรเก่าๆ ที่ผมลงให้สมาชิกดู มันก็ยังเข้าดีนะครับผมนะ ก็ยังเข้าดี ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับผมนะ สำหรับรัฐบาลไทย สูตรเก่าๆ สำหรับสูตรที่ลงให้สมาชิกในกลุ่มที่ทำเล่นๆ ไปก็แค่งวดสองงวดก็อาจจะหลุด ก็เข้าที่ 82 นะครับผมนะ เข้าที่ 82 สำหรับงวดนี้ก็มีสูตรใหม่ให้สมาชิกในกลุ่ม เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์ดู อ่ะ สำหรับงวดนี้ ของวันที่ 16 เดือน 12 นะครับผมนะ มันจะเยอะชุดหน่อยนะครับผมนะ เยอะชุดหน่อย เพราะว่างวดนี้ตัวตัดมันเยอะไป ก็จะอยู่ที่ เอาที่ตัวเด่นนะครับผมนะ 12 62 13 63 นะครับผมนะ ฟังผมไว้นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับผมนะ เอาที่ตัวเด่นๆ ครับผม เอาที่ตัวเด่นๆ นะ ที่ตัวเด่นๆ 14 64 15นะครับผมนะ65หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับผม17ครับ67อันนี้10ชุดพอดี ในเมื่อ10ชุดพอดีแต่ตัวเลขตัดมันเยอะนะครับผมนะวันนี้งวดนี้นะครับผมนะ ทั้งหมดมันจะมี 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8 1 9 1 0นะครับผมนะ62 63 64 65 67 68 69 60ผมจะลงแค่ งวดนี้เอา12ชุดนะครับผมว่าตัวตัดมันเยอะมากเลย19 69ครับผม นี่นะครับผมนะ แค่นี้แล้วทีนี้ผมจะมาตัดให้สมาชิกลองดูนะครับผมนะ ตัดให้สมาชิกไปหยิบจับลอตเตอรี่ดูก่อนเพื่อนเลย ก่อนเพื่อนเลยนะครับผมนะ ไม่สนหวยดังนะครับผมนะไม่สนหวยดัง64 65นี่ ไม่อยู่ในสายตานะครับผมนะ คือพศนะครับผมปีพศนะครับไม่อยู่ในสายตานะผมจะไม่ตัดตามกระแสนะครับผมนะ ผมจะตัดตามที่ผม คำนวณสูตรนะครับผมนะ คำนวณสูตร8บวก8เป็น16 6 6 7 8 6 7 8เลขเท่ากับ10มี5 6 7 5 6 7เลขเท่ากับ10 5 6 7สำหรับเลขงวดนี้นะครับผม มีเลขคี่นะครับผมเลขคี่นะ913ครับผม913ชนอยู่ที่ตัวนี้นะครับผมนะ913เลขหนึ่งนี่คือมาอยู่แล้วนะครับผมนะเลขหนึ่งมาอยู่แล้วนะ ทีนี้ผมจะตัดอีก เอาสูตรหนึ่งอีกมาตัด5 6 7ครับ5 6 7 5 6 7 2 3 4 2 3 4โอ้2 3 4 6นี่หวยดับนะครับผมนะดับสำหรับหลักหน่วยนะครับผมนะ6ดับหลักหน่วย สำหรับหลัก10ไม่ดับนะครับผมนะ สำหรับ6ตัวเดียว หลัก10คือดับ0นะครับผมนะหลัก10คือดับ0นะ สำหรับหวยดับเอาผมจะบอกหวยดับให้ง่ายๆนะครับผมนะหวยดับก็คือว่าหลัก10ก็เอา สมมติว่า5บวก5ก็เท่ากับ10ครับผมก็คือ0ดับนะครับผมนะ8บวก8เท่ากับ16ครับ6ดับครับผมสำหรับหลักหน่วยนะครับผมนะคือบอกหลักดับนะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับผมนะ คือจะไม่คำนวณหน้าจอนะครับผมจะตัดให้สมาชิกไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ดูแค่นั้นเองนะ เดี๋ยว จะตัดทั้งหมด6ชุดครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคือทำกันสดๆครับไม่ได้เตรียมมานะครับผมนะไม่ได้เตรียมมาว่า อะไรมันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอคิดแป๊บหนึ่งก็สูตรมันก็มีหลายสูตรนะครับที่เอามาตัดนะ8บวก8เท่ากับ16 8บวก8เท่ากับ16 6ตัวนี้6ตัวนี้6ตัวนี้ โอ้โหถ้าจะไล่6จริงๆมันก็เยอะนะครับผมนะ ผมก็ไม่รู้แล้วหวยออกตัวไหนนะครับผมนะแต่ที่แน่ๆก็คือว่าทำตามสูตรแค่นั้นเอง ถ้า16ชุดเนี่ยมัน 95% ครับที่จะมานะครับผมนะ1 6นะงวดนี้มี1กับ6นะครับผมนะ มีเลขที่มี913 913 913ฟันไปที่3 3 1นะครับผมนะ ตัวนี้ลองดู เพราะว่าฟันตามสูตร3 1 3 1เลขเท่ากับ10เท่ากับ5 6 7 5 6 7 3 1 5 6 7นี่นะครับผมนะ5 6 7 5 6 7ก็สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวรองไปนะครับผมนะ1 4 1 5ให้เป็นตัวรองไปนะครับผมนะตัวที่ผมอันนี้ก็คือตัวเด่นหาหยิบจับลอตเตอรี่ดูนะครับผมนะถ้าไม่มีหมดพวกนี้ก็ สำหรับเลขเด่นครับงวดนี้คือ3ครับผมนะเลขคี่ คือ3ถ้าเลขคู่ครับผมมี4กับ8ครับ เลขคู่นะครับผมมี4กับ8นะตัวนี้คือตัวรองนะครับผมนะหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้แต่เนิ่นๆนะครับผมนะ6 4 6 4 1 4 6 5นี่แหละครับผม5 6 7 2 3 4 2 3 4นะครับผมนะ6 3 1 3ถ้า6เอาอย่าให้ผมอธิบายเยอะครับผมเดี๋ยวท่านสมาชิกอาจจะงงว่าเอ้ยนี่ ทำไมต้องมาบวกลบคูณหารในเสียเวลาสำหรับสมาชิกผมจะตัดให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนะ รู้แล้วว่าจะตัดตัวไหนให้ แต่ก็อยู่ในหมวดนี้แหละครับผมนะอยู่ในหมวดนี้ก็คือเราวิเคราะห์กัน7บวก7เท่ากับ14 4บวก4เท่ากับ8ครับผม ตัวนี้นะครับตัวรองนะเนี่ยตัวรองที่ผมขีดไว้ตัวนี้ เนี่ยตัวรอง เลขเท่ากับ10คือ5 6 7คือตัดมาเรียบร้อยนะครับผมนะก็มาเรียบร้อย2 1 0 2 1 0 2 1 0ก็ ให้สมาชิกท่านใดที่ติดตามผมนะครับผมนะ มันก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่0 8 4 6 6 3 8 9 2 5ครับ นี่นะครับผมนะ ID ตัวนี้ก็ ID นะครับผมนะ ID ท่านอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงทำไมผมถึงบอกว่า16 ชุดมันเข้ายังไง มันง่ายๆครับผมมันง่ายๆนะมันง่ายๆนะแต่ทีนี้เรามีกำลังจะซื้อไหมแค่นั้นเองบางทีเราก็ตัดไม่ถูกนะครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ ผมไม่มีหรอกครับว่าหวยตัวลงตัวเดียวอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีครับผม ไม่ทำย้อนหลังด้วยครับคือทำย้อนหลังแต่ให้สมาชิกในกลุ่มดูแค่ย้อนหลังไปแค่2งวดและงวดที่3ประมาณนี้ครับผมถ้าสถิติทำย้อนหลังนะครับผมนะ ผมจะให้สมาชิกรู้ว่าท่านจะดูไม่ดูก็แล้วแต่ท่าน ถ้าอาจารย์ใดหรือว่าบุคคลท่านใดทำย้อนหลังมาเข้ามา5งวด10งวดแล้ว คือทำย้อนหลังครับผม ถ้าทำย้อนหลังประมาณ2งวดงวดที่3เนี่ย จะเข้านะครับผมนะหรือว่า1งวด2งวดนี่จะเข้านอกจากนั้นจะหลุดครับผมถ้าทำย้อนหลังนะครับผมนะฟังผมไว้ดีๆ สูตรนี้คือสูตรตายตัวนะครับผมท่านไปดูอีกสูตรหนึ่งนะครับผมนะที่ผมลง YouTube ให้ท่านสมาชิกดูนะครับ มันจะมี8ครับผม8บวกหน่วย ล่าง หน่วยบนครับผมนะแล้วก็เดินแต้มท่านไปดูตรงนั้นนะครับผมนะ เข้าตลอดนะครับไม่เชื่อผมท่านย้อนไปดูนะครับผมนะ กดไลค์กดแชร์ตรงนั้นเลยมันง่ายๆครับผมสูตรตรงนั้นง่ายๆเอง งวดนี้ก็เข้าครับผมเข้า58นะครับผมนะแต่คือ ผมลงสูตรทุกสูตรใน YouTube นะผมจะไม่ลงย้อนหลังนะครับให้ท่านย้อนหลังไปดูเอง นะครับผมนะ และท่านจะได้สูตรตัวนั้นมามันจริงอย่างที่ผมบอกไหม นะครับผมนะท่านไม่ต้องไปหาสูตรอะไรบวกตรงนู้นตรงนี้บวกให้มันมั่วไปหมดหรอกครับผมนะไม่ต้องมาขีดเส้นตรงนู้นตรงนี้โยงไปตรงนู้นตรงนี้ไม่ต้องครับสูตรง่ายๆครับ สูตรง่ายๆ ให้ท่านสมาชิกไปทำดูสูตรง่ายๆนะครับผมนะอาจจะเข้า2งวด3งวดแล้วหลุดตรงนั้นท่านอย่าทิ้งนะครับ หลุดแล้วก็งวดต่อไปมันก็ต้องเข้าครับผมคือสูตรใช้ได้ตลอดชีพ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวคลิปหลังนะครับผมนะผมจะมา สอนอธิบายที่ผมลงตารางเลขล็อกให้ท่านสมาชิก ดู ของงวดก่อนนู้นผมบอกว่าตารางเลขล็อก3ลัดหวย3ลัดนั่นแหละครับผมนะดูว่าผมจะทำยังไง วิธีตัดยังไง ผมจะลองดูนะครับผมนะถ้าท่านใดยังไม่ได้ตารางเลขล็อกที่ผมลงให้ท่านย้อนไปดูคลิปนะครับผมนะ ย้อนใน YouTube นั่นแหละในช่องของผมนะจับแพะชนแกะ ท่านใดถ้า ท่านอยากรู้ข้อมูลท่านก็กดติดตามไว้นะครับผมนะกด Subscribe กดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนั่นแหละครับผมนะ นี่ก็คือว่าเอาคำพูดเขามาพูดนะครับผมนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอก๊อปคำพูดอาจารย์ท่านอื่นมาไอ้นี่หน่อย ส่วนมากผมจะไม่ค่อยมีเวลานะครับผมนะ ผมจะลงแค่งวดละคลิป 2 คลิปแค่นั้นเอง สำหรับฮานอยวันนี้วันที่ 2 นะครับผมนะ ฟันบน 7 กับ 0 ครับผม ฟันล่าง 4 กับ 5 4 5 เต็มๆครับผมนะ 0 ก็มา 7 ก็มานะครับผมนะ มาทั้งปกติทั้งอะไร ก็ขอแสดงความดีใจกับทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มนะครับผมนะ ถ้าแบบว่าซื้อฉลากในกลุ่มกับผมนะครับผมนะ ซื้อตัวเลขที่ผมลงให้ท่านอาจจะถูก แต่ถ้าไม่ซื้อตัวเลขที่ผมลงให้ท่านอาจจะผิด ก็แค่นั้นเอง ติดตาม 10 อาจารย์ แต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันนะครับผมนะ ให้สมาชิกรู้ว่านี่คือเป็นแนวทางแค่นั้นเอง ถูกไม่ถูกไม่รู้ ก็ดูนะครับผมนะ ดูนะ ไม่ได้โม้ ก็คือว่าให้ท่านดูแค่นั้นเอง อาจจะหลายชุดหน่อยก็คือมันโอเค สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆ สวัสดีครับ